วันนี้ณอาร์ตคลับภูมิใจที่ได้ต้อนรับผู้ที่มีโอกาสได้เรียนกับอาจารย์ศิลป์พีระศรีนะคะ ลูกศิษย์ท่านแรกค่ะ ปัจจุบันท่านเป็นศาสตราจารย์เกียรติคุณนะคะ แล้วก็ท่านเป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาทัศนศิลป์ปี 2541 อดีตคณบดีคณะจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์ค่ะ ขอต้อนรับศาสตราจารย์เกียรติคุณประหยัดพงษ์ดำค่ะ
และก็ศาสตราจารย์กำจรสุนพงศรีนะครับ นักศึกษาเก่าดีเด่น คณะจิตรกรรม ประติมากรรม และภาพพิมพ์ มหาวิทยาลัยศิลปากรครับสองท่านสวัสดีครับ
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ เรื่องราวของอาจารย์ศิลป์พีระศรีเนี่ยถ้าใครได้รู้จักหรือว่าเคยศึกษามาก็จะได้ยินมาว่าท่านเนี่ยสามารถเป็นศาสตราจารย์ตั้งแต่ อายุยังน้อยมากเลยค่ะ อยากเรียนถามอาจารย์ประหยัดว่าเป็นเพราะอะไรคะเป็นเพราะว่าบรรยากาศของเมืองฟิเรนซ์หรือเมืองฟลอเรนซ์หรือว่าเป็นเพราะความสามารถของท่านหรือว่าการสนับสนุนจากใครคะ
เท่าที่ทราบมานะครับท่านเรียนจบศิลปะเนี่ยเมื่ออายุ 23 ปีนั่นเอง แล้วก็หลังจากนั้นอีกไม่กี่ปีนะฮะท่านก็มีการสอบวัดความรู้กัน และท่านก็ได้เป็นศาสตราจารย์ตั้งแต่ยังหนุ่ม
ค่ะ
ทำไมถึงเดินทางเข้ามาเมือง Thai ครับ
คือมีพระประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะฮะต้องการที่อยากจะให้ ศิลปินต่างประเทศนะฮะมา
ครับ
ในเมือง Thai มาชี้แนะหรือว่า มาทำอะไรแสดงให้เห็นว่าทางเมืองนอกเขาเป็นยังไงกันบ้างอะไรยังไงนะแล้วจะมาตั้งโรงเรียนทางด้านปั้นหรือเขียนในเมือง
ค่ะ
Thai นะฮะ
แต่กรณีถ้าเรามองดูเราจะเห็นว่าผู้ใหญ่ของ Thai หลายคน เช่น เจ้าฟ้ากรมพระนริศ หรือแม้กระทั่งหลายๆคนพระยาอนุมานราชธน ทุกคนก็เห็นพ้องต้องกันว่าเมือง Thai เนี่ยจำเป็นแล้วที่จะต้อง รู้จักฝรั่งให้มากกว่านี้
ครับ
อืม
ก็ส่ง เทียบเชิญไปทาง อิตาลี
อิตาลี
ค่ะ
แล้วก็บังเอิญอาจารย์ศิลป์เนี่ยก็ได้รับการคัดเลือก
พอดีเลย
ก็ถือว่าเป็นเรื่องโชคดีอย่างหนึ่ง
ครับ
เพราะอาจารย์ศิลป์แทนที่จะมาชั่วครั้งชั่วคราวแล้วก็กลับแต่ท่านกลับมาฝากชีวิตไว้ในเมือง Thai เลย
เป็นบ้านเลย
เป็นบ้านเลยฝังร่างไว้ที่เมือง Thai เลยอันนี้ก็เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจ
ครับ
ว่า คือฝรั่งนี่จะมีอะไรหลายอย่างซึ่ง ผมคิดว่าเขามันเหมือนกับพวกมรณสักขี
อืม
แปลว่า
พวก sacrifice ชีวิตเพื่อตายเพื่อศาสนาเพื่อนั่นเพื่อนี่พวกยอมตายเพื่อ
ค่ะ พลีชีพนะคะ
ศาสนาแต่คราวนี้เรามองดูก็จะเห็นว่าอาจารย์ศิลป์เนี่ยท่านก็มีคติที่ ท่านมักจะพูดถึงว่าศิลปะเนี่ยเหมือนศาสนา
อืม
มีคุณค่าสูงมากเราเห็นว่าบทความทุกชิ้นก็ดีแนวคิดของท่านทุก เรื่องก็ดีล้วนแล้วแต่ที่เห็นชัดเจนเลยว่าท่านมีเจตนารมณ์ในเรื่องของการอุทิศตัวเองเพื่อศิลปะอย่างไม่ย่อท้อ
แต่นี้งานของท่านอาจารย์ศิลป์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานที่ทำให้รัฐบาลนี่แหละนะฮะงานหลวงนี่แหละงานปั้นอนุสาวรีย์ซึ่งเราก็เห็นอยู่มากมายเลยทีเดียวนี่แต่ละงานเนี่ยน่าจะมีอุปสรรคมีปัญหาเกิดขึ้นบ้างนะครับ
ก็มีอย่างอนุสาวรีย์นะแรกๆอย่างพระเจ้าตากอนุสาวรีย์พระเจ้าตากสินนี่นะคือคนไทยมันก็มีเรื่องอิจฉาริษยากันนะโดยเฉพาะเรื่องพวกช่างเนี่ยสำคัญมากเลยมีอัตราสูงมี
ค่ะ
ครับ
ความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยต้องดีกว่าเสมอนะ
อืม
อาจารย์ศิลป์ท่านก็ปั้นลูกม้าม้ากำลังจะพยองคือว่าแต่ทฤษฎีท่านจะคิดว่าถ้ามีเส้นยาวอย่างนี้คือมีเส้นตั้งใช่ไหมถ้ามีอะไรสักอย่างก็มีเส้น vertical line ไปตัดกันขวางกันให้อยู่ได้อะไรตามหลัก composition นี่ถามม้ามันก็ชูก็มีคนก็หาว่าฝรั่งนี่ปั้นม้าไม่เป็น
อื
อ้าว
ม
ป้าว่าฝรั่งจะปั้นม้ากำลังจะถ่ายอุจจาระ
อืม
ที่จริงคนนั้น
หางเลยยกขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ
มันโง่คนนั้นนะเพราะอะไรผมเนี่ยเลี้ยงม้ามาตั้งแต่เด็กฮะผมมีบ้านม้าถ้าม้ามันจะถ่ายมันจะต้องโก่งตัวครับมันจะหัวมันจะต้องตกมันไม่ประงาดอย่างนั้นหรอกแต่นี่
อ๋อ
อืม
สติกันยังไงกันไม่เพราะว่าพอทำอะไรขึ้นมาก็จะต้องมีคนติอยู่เสมอ
ท่านได้รับแรงอิทธิพลทางใจ จาก ประติมากรรม รูปหนึ่งของโดนาเตลโลที่ตั้งอยู่ที่ปาดัว
อ่า
เป็นรูปของนายพลคนหนึ่ง ชื่อกาตาเมลาต้าเนี่ย กำลังขี่ม้าท่านบอกว่ารูปนี้ นายพลคนนี้กำลังได้รับชัยชนะและพิสฟูล
อืม
ม้าก็ย่างอย่างสง่างาม
อืม
อีกรูปหนึ่งมาจากเวโลคิโออยู่ที่เวนิส
ค่ะ
เป็นรูปของนักรบที่กำลังจะออกศึก ท่านเอาสองร่างเนี่ย สองความคิดเนี้ยมาใส่ด้วยกัน กลายเป็นรูปของพระเจ้าตาก
สิน
ต้องขอยกย่องอย่างหนึ่งว่า เมืองไทยเราได้รับการแนะนำ ขั้นแรกๆทุกอย่างเช่นวิชากายวิภาค
ค่ะ
สำหรับ ศิลปิน
ครับ
เรากล่าวได้ว่าอาจารย์ศิลป์อาจจะเป็นคนแรกคนหนึ่งที่นำมา สอน
เอาโครงกระดูกมาเรียนมาท่องกัน
ทุกอย่าง อันดับสองก็คือวิชาพวก perspective หรือทัศนียวิทยา
ครับ
ท่านก็เป็นคนแรกๆคนหนึ่งที่นำมาสอน
อืม
อาจารย์ศิลป์นี่ดูแลลูกศิษย์ยังไงคะเพราะว่ายุคนั้นเนี่ยน่าจะเรียกได้ว่าการศึกษาศิลปะที่เป็นสมัยใหม่เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์หรือว่าเรื่องของทุนทรัพย์การเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ใส่ใจดูแลลูกศิษย์ยังไงคะอาจารย์เพียร
อาจารย์นี่ผมพูดได้ว่าเหมือนพ่อเหมือนแม่เหมือนพี่เหมือน
โอ้โห
ได้ทุกอย่างนะฮะก็มีวิชาประวัติศาสตร์นี่นะท่านก็เข้าไปวัดที่ไปบ่อยๆก็วัดฝั่งธนแล้วแถวฝั่งธนแล้วก็มีวิธีการแปลกๆนะฮะบางทีท่านไปกับเราเนี่ย ตกน้ำก็ยังเคยนะอาจารย์ศิลป์นะตกน้ำแล้วก็เปียกขึ้นมาก็
อืม ค่ะ
ไปทั้งเปียกๆนะฮะพอข้ามเครือขึ้นไปแล้วเนี่ย บันที่วัดสุวรรณนะฮะ อย่างที่วัดสุวรรณารามเนี่ยพอเรียนเสร็จรีบเรียนคุยกันอะไรต่ออะไรเสร็จแล้วจะไปวัดลุนต่อท่านก็เดินออกไปบอกอ้าวใครจะวิ่งแข่งกับฉันบ้างมาวิ่งแข่งกันเร็วเร็ววิ่งแข่งกัน
ใครจะวิ่งแข่งกับอาจารย์
ถ้าวิ่งแข่งกันเรียนไปมาเราก็สนุกสนานอาจารย์ชอบวิ่งนะเราวิ่งไปนึกไปเรียนพอเสร็จแล้วท่านว่าไงรู้ไหม
อืม
เนี่ยถ้าเราไม่วิ่งแข่งกันเราเรียนไม่จบนะคือจะรีบไปให้ทันเวลาไปให้กลับได้ทันคือมีวิธ
อ๋อ
อ๋อมีปีรัชญาแฝงสิ่งที่ท่านทำนะคะ
ครับ นะเขาบอกว่าถ้าไม่วิ่งแข่งกันวันนี้นะ
จะมืดซะก่อน
เรามืดซะก่อนแน่นอนนะครับท่านที่จริง้ท่านตั้งใจไม่
<laughs> ว่างั้นเถอะ โอ รีบไป
ต้องตั้งใจจะวิ่งแข่งหรอกนี่คืออาจารย์ศิลป์นะครับ
ท่านจะพานักศึกษา Thai เนี่ยไปตามวัดต่างๆคนที่มีจิตวิทยาที่สูงนะครับ
อืม
ท่านรู้ว่าตัวเองเวลานั้นอยู่ในสถานะอะไร ตอนนั้นเป็นยุคของจอมพลป.พิบูลสงคราม
ครับ
เป็นยุคที่ชาตินิยมจัดมาก
รักชาติจ๋าเลยครับ
อื ม
ชาตินิยมจัดมากท่านรู้ว่าถ้าท่านเอาฝรั่งมากเกินไปท่านต้องลำบากแน่
อืม
ท่านก็ดึงเอาสิ่งเหล่านี้มาปรับให้เข้ากับคน Thai
อืม
แล้วท่านก็จะชี้ให้เห็นถึงว่าสิ่งที่คน Thai ดีในอดีต
ค่ะ
มีอะไร
ประวัติศาสตร์ของ
แล้วต่อไปจะทำยังไง
Thai อืม
ถ้าจะสังเกตดูให้ดีท่านจะพูดถึง ปัจจุบันอดีตปัจจุบันและอนาคตเสมอในบทความทุกชิ้นของท่าน
นั่นคือการข้าม ก้าวข้ามผ่านการปกครองที่เปลี่ยนไปนะครับจากสมัยรัชกาลที่7 แล้วมาเป็นประชาธิปไตยในตอนนั้น
เราก็ต้องยอมรับ เราต้องยอมรับว่าอาจารย์ศิลป์ตอนนั้นสถานภาพของท่านก็อยู่ฐานะที่ลำบากเพราะถึงท่านจะใจเป็น Thai ไงแล้วแต่หน้าตาของท่านก็ยังเป็น
ฝรั่ง
ฝรั่งอยู่ดีแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็ได้พระราชทานราชทินานามนะคะจากชื่อเดิมกลายเป็นศิลป์พีระศรี
ฝรั่งอยู่ เรื่องนี้ต้องถามอาจารย์ปิยะผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องการเมืองอีก
ที่อาจารย์ศิลป์นี่ท่านใช้เฟอร์เรจี้
ค่ะ
นี่สงครามโลกครั้งที่สองเกิดขึ้นนี่นะฮะทีนี้เกี่ยวกับเรื่องการเมืองนะฮะเพราะว่าอิตาลีเนี่ยก็คนละฝ่ายกับฝ่าย คือญี่ปุ่นใช่ไหม
ค่ะ
ที่แพ้สงครามตอนนั้นญี่ปุ่นเข้ามานี่มามีอำนาจนะฮะ ก็สั่งให้จับคนอิตาเลียนทั้งหมดเลยจับอิตาเลียน
อืม
ทีนี้ก็ตอนนั้นด้วยความ สามารถของ หลวงวิจิตรวาทการนะฮะก็ไปขอร้อง ว่าขอให้ยกเว้นคนนี้เถอะเพราะมีประโยชน์แก่บ้านแก่เมืองแล้วก็ เขา อยากจะเป็นคน Thai อยู่แล้วแล้วก็รับราชการเป็น Thai อยู่แล้วขอเปลี่ยนชื่อเป็นนายโคโรโดเฟรจีนี้เป็นนายศิลป์พีระศรี แล้วก็โอนสัญชาติให้เป็น Thai
ค่ะ
แล้วก็โอนสัญชาติเป็น Thai แล้วนี่ท่านก็ดีใจมากนะเพราะท่านอยากเป็นคน Thai อยู่แล้ว
คือพูดง่ายๆว่ารัฐบาล Thai น่ะคุ้ม แล้วแขกที่เข้ามาหาท่านเนี่ยนอกจากสอนแล้วนะยังจะมีชาวต่างชาติอยากรู้เรื่องศิลปะ Thai ก็จะมาหาแล้วก็ทางวังก็อยากจะมาทำอะไรก็มาหาใครมีของเก่าอยากให้ท่านพิสูจน์ก็มาหา
อืม
โอ้โหหลายอย่าง
โอ้โหเราเห็นคนคนนี้นะไม่น่าเชื่อเลยว่าเขาจะมีเวลาอยู่ได้
หลายอย่าง
ค่ะ
ก็ยังเสียดายอยู่ว่าท่านสิ้นชีวิตเพียงอายุแค่70 ซึ่ง70เนี่ยตามปกติเนี่ยปัจจุบันเนี่ยถือว่ายังทำอะไรต่ออะไรได้อีกเยอะ
อาจารย์พกอะไรไว้ด้วย
นี่ฮะ
เป็น
ผมไปไหนผมพกพระฮะนี่คือแว่นตาท่าน
โอ
อ๋อข้ออนุญาตนะคะ
แว่นตาอาจารย์ศิลป์นะ ฮะ
อุ้ยขนลุกเลยขออนุญาตให้กล้องตีจับนิดนึงนะคะ
พร้อมครับ
เป็นเลนส์เลย
ผมไปเรียนเมืองนอกผมก็ไปด้วยผมพกเป็นพระ
สุนทรียศาสตร์อีกอันหนึ่งของอาจารย์ศิลป์ พีระศรีก็คือเรื่องของบทเพลงนะคะ นำความเป็นอิตาเลียนมาให้นักศึกษาได้ยินก็คือเรื่องของเพลงอิตาเลียนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แล้วมีเพลงคลาสสิกอีกหลายบทเพลงเลยทีเดียว
แล้วก็มีเพลงคลาสสิกด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะที่อาจารย์ชอบ
ท่านมักจะ เอาเพลงเนี่ยมาประกอบการอธิบาย
ค่ะ
ให้เห็นว่างานศิลปกรรมหรืองานทางด้านจิตรกรรมประติมากรรมพวกนี้นะมันสัมพันธ์กับเพลงด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นในเรื่องของ rhythm เรื่องจังหวะลีลาเรื่อง harmony เรื่องอะไรต่างๆมันใช้คำเดียวกัน
เกี่ยวกันหมดทั้งเพลงทั้งงานประติมากรรมจิตรกรรม
ทุกอย่างมันจะเป็นมัน อันนี้เขาเรียกหลักสุนทรียศาสตร์
ครับ
หลักสุนทรียศาสตร์เนี่ยมันจะใช้ร่วมกันหมดทุกอย่าง
รวมกัน
นะฮะยกเว้นวิธีปฏิบัติเท่านั้นเองอันนี้อาจารย์ศิลป์เฉลียวฉลาด
ครับ
ท่านก็มักจะนำเอามาของโมซาร์ทบ้างของบีโธเฟนบ้างของใครต่อใครหลายๆคนท่านจะถือว่าเรื่องของการยกระดับจิตใจเนี่ย
ค่ะ
ที่เราเรียกว่ามีรสนิยมเนี่ย
ครับ
สำคัญ
รู้สึกได้เลยว่าอาจารย์ฝรั่งคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆแล้วก็ มีคุณูปการกับศิลปะ สมัยใหม่ของเมือง Thai ในยุคนั้นก่อตั้งมหาวิทยาลัยศิลปากรและผลิตศิลปินออกมา มากรุ่นหลากหลายคนมากเลยทีเดียวแต่ย้อนกลับไปดูการทำงานโดยใช้บทเพลงโดยเฉพาะเพลงคลาสสิกซึ่ง อาจารย์กำจรบอกว่าจะช่วย ทำให้รสนิยมของผู้ที่สร้างงานศิลปะเนี่ยสูงขึ้นมาด้วยงานศิลปะที่ผลิตออกมาก็จะสูงตามขึ้นไปด้วยอยากให้ท่านผู้ชมได้ไปชมการทำงานของศิลปินท่านหนึ่งกับบทเพลงซิมโฟนีหมายเลข 5 ของบีโธเฟนครับ